อีมูเอาแต่ใจ ทำเจ้าของหงุดหงิด วิดีโอฉบับนี้แสดงภาพสัตว์เลี้ยงแสนรัก เมื่อชายคนหนึ่งพาสัตว์เลี้ยงที่ไม่ธรรมดาของเขาไปเดินเล่น เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมือง CHORLEY ซึ่งเป็นเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ
You're walking a fucking ostrich, you daft cunt! It's an emu!
ชายเจ้าของนกยักษ์กล่าวกับผู้ถ่ายวิดีโอว่า เจ้าอีมูตัวนี้น่ะ มีชื่อว่า Juarez
Oh, is it?
His name's Juarez!
You're fucked up, you, mate.
เขาบอกว่ามันเป็นนกเอาแต่ใจ ความหงุดหงิดของคุณเจ้าของเนี่ย ช่างเยอะซะจนเราอดขำไม่ได้เลยแฮะ
You're fucked up, you, mate.
อนาจะบ่นยังไงก็รักละน่าถึงได้พามาเดินเล่น